สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ pia nuch พามาชมบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะเดาว่านี่เป็น ประเทศไทยเรานะคะ ไม่ใช่ค่ะ ออสเตรเลียละค่ะ เห็นไหมคะ ดินแดงเหมือนบ้านเราเลย ฝนกำลังมาค่ะ เมื่อ วานนี้ฝนตกหนักนะคะ pia nuch พามาชมค่ะ ดูสิ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ บรรยากาศ ดิน แอ่งน้ำ เห็นไหมคะ โคลน ตมเยอะแยะไปหมดค่ะ เสียงนกเสียงกาอยู่ด้านหลังนะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ น้ำเต็มบ่อเลยค่ะ ฝนกำลังลงเม็ดอีกแล้ว
มันบอกบ่ายโมงฝนตก บ่ายโมง
ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว สงสัยฝนจะตกแน่เลย